السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المؤمنين وأوجب الاتحاد وحرم التفرق في كتاب مبين وأشهد أن لا إله إلا الله هديا من سار إلى صراط مستقيم وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير داع إلى طريق قويم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذي تحدثت نفوسهم وتحدثت قلوبهم فكانوا سادة منصورين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها المسلمون ขอความสันติความสลามัตรอฮ์มะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามให้กับท่านอิหม่ามคณะกรรมการตลอดจนสัปบุรุษมัสยิดและพี่น้องมุสลิมที่มาร่วมละหมาดบัรญะมาอะห์ในวันนี้นับว่าเป็นเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ก้าวไปสู่ศักราชใหม่ ปีใหม่ของอัลอิสลามซึ่งเราจะได้เห็นว่าปีใหม่ของเรานั้นเป็นปีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามความเนียมัตให้เราตรวจสอบพี่น้องปีใหม่นั้นเป็นการตรวจสอบตัวเองว่าเราผ่านแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละปีเหล่านั้นเราทำอามัลอิบาดัตครบถ้วนสมบูรณ์หรือยังมันเป็นการย้ำเตือนว่าเรานั้นแก่ลง หรือว่าอายุเงื่อนไขของเราจะกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่แน่นอนเหลือเกินชีวิตของเราอยู่ในโลกดุนยานั้นผมบอกได้หลายครั้งแม้กระทั่งคอเตบหลายท่านชีวิตของเราอยู่การในโลกดุนยานั้นเป็นบททดสอบบทหนึ่งเมื่อจบฉากลงสิ่งที่เป็นผลดีหรือเนื้อนาบุญที่เราทำเอาไว้ในหน้าโลกดุนยานั้นเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ซึ่งเราได้ฝากธนาคารอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้เพราะฉะนั้นย้ำเตือนตัวผมให้ตระหนักตัวพี่น้องให้ตระหนักดีว่าการอยู่ในโลกดุนยานั้น เราต้องแสวงหาความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะชีวิตของเรานั้นเมื่อจบลงไปแล้วหมายความว่าเมื่ออัลเลาะห์ได้เรียกกลับไปแล้วว่าอินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแน่แท้เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็ต้องกลับ ไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นั่นเป็นบททดสอบและเป็นบทแห่งความจริงที่เราไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่เราที่จากไปแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นการย้ำเตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอย่าประมาท เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาก้าวแต่ละก้าวพี่น้องพยายามจดจำว่าวินาทีนี้เราตื่นตั้งแต่ซุบฮ์ยันมักริบอิซาสิ่งเหล่านั้นเราปฏิบัติอามัลอิบาดัตอัลลอฮ์ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าหรือเราขาดตกบกพร่องเราหน้าที่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่านั่นเป็นบททดสอบอย่างที่เรารับอามานะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเพราะฉะนั้นไม่ว่าผมไม่ว่าท่านไม่ว่าสตรีหรือบุรุษต่างๆหรือว่าเด็กสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นตระหนักว่าชีวิตครั้งหนึ่งในโลกดุนยาเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นบททดสอบเพื่อย้ำเตือนให้เราเห็นถึงคุณค่าการอยู่ในโลกดุนยาที่เราจะหวังอาคิเราะห์เราจะทำอย่างไร ประการแรกเลยพี่น้องสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนไว้ในมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์บอกและย้ำเตือนให้มนุษย์เห็นถึงคุณค่าว่าดุนยานั้นไม่ใช่เป็นโลกที่เราจะต้องอยู่อย่างถาวรแต่โลกที่เราจะไปอยู่อย่างอาบาดันอาบาดาและไม่มีการตายไปอีกแล้วเป็นโลกแห่งการทดเป็นโลกแห่งการตอบแทนผลบุญนั่นก็คือโลกหน้าที่เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแน่แท้ว่าการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ เป็นรูปหนึ่งที่เราจะอีหม่านเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นเราจะต้องไปยืนอยู่ในโลกหน้าอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ได้บอกว่าประการแรกเลยพี่น้องจำไว้อินนาญะอัลนามาอะลัลอารฎิซีนะตันละฮาลินับลุวะฮุมอัยยุฮุมอะห์ซะนุอามัลา มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บังเกิดขึ้นมาในหน้าโลกพื้นแผ่นดินเนี่ยเป็นเครื่องประดับประดาเท่านั้นเองเหมือนกับเกียรติยศของเราตายไปแล้วเกียรติยศเหล่านั้นไม่ได้ตามเราไปแต่คุณค่าที่จะตามเราไปนั่นก็คือความดีความชั่วพี่น้องไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ฝังตามไปแต่ความดีความชั่วจะตามเราไปทุกหนทุกแห่งเมื่อ ร่างเรานั้นถูกฝังลงในพื้นแผ่นดินแล้วแน่นอนเหลือเกินนั่นคือสัจธรรมแห่งความจริงที่อัลลอฮ์บอกว่าโลกดุนยานั้นเราให้ท่านนั้นเห็นเป็นประดับประดาสวยงามหอมหวานบางคนอยากจะอยู่อย่างนานๆแต่นั่นไม่ใช่นั่นเป็นบททดสอบฉากหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อเราจบลงไปแล้วเราจะเห็นว่าทำไมหนอเราไม่ค้นคว้าหรือเราไม่ใช้เวลาต่างๆในโลกดุนยาที่ผ่านไปแต่ละนาทีแต่ละวินาทีนั้นให้มีคุณค่าเหมือนกับเราจะเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์นะพี่น้องเราต้องทำให้อย่างสมบูรณ์แบบ อัลลอฮ์บอกว่าเพื่อเราจะได้ทดสอบเห็นไหมเพื่อเราจะได้ทดสอบพวกเขาเหล่ามนุษย์ให้รู้ต่อสิ่งเหล่านั้นในโลกดุนยาว่าใครเป็นบุคคลที่ประพฤติดีและเขาก็จะได้รับความดีนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าอะไรแสดงว่าโลกดุนยานั้นอัลลอฮ์จะให้เกียรติยศชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นอัลลอฮ์มาเพื่อมาดูซิว่าท่านเหล่านั้นเอาแจกแจงหน้าที่เหล่านั้นอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าแต่ถ้าท่านทำไม่สมบูรณ์แบบแน่นอนแล้วก็ระวังให้ดีในวันกิยามะห์สิ่งเหล่านั้นจะเป็นหอกแทงตัวท่านเองในวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกกลับไปเพราะฉะนั้นประการแรกเราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์บททดสอบที่อัลลอฮ์ให้มาในหน้าโลกดุนยานั้นเพื่อที่จะดูว่าคนเหล่านั้นมีการอีหม่านกับอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าเขาใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปในวิถีทางของอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์หรือเปล่าให้เขามีทรัพย์อย่างมากมายหรือให้เขาบททดสอบให้เขาถูกบาลาต่างๆให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บท่านรีดอยินยอมสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่านั่นคือบทหนึ่งพี่น้องเราเป็นมุสลิมเป็นมุมินเป็นผู้ที่มีอีหม่านอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็แน่นอนเหลือเกินหัวใจของเรานั้นจะต้องยึดติดยึดเกาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าดุนยานั้นอัลลอฮฺบอกว่าอัลมาลวัลบานูนซีนะตุลฮายาติดดุนยาวัลบากียาตุศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบันวะค็อยรุอามาลา พี่น้องเราเห็นได้ว่าประการที่สองอัลลอฮฺให้ทรัพย์สมบัติลูกหลาน เป็นเครื่องประดับประดาเองพี่น้องหลังจากนั้นอัลลอฮฺก็ถอดออกไปหมายความว่าเมื่อตายไปแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ตามไป ลูกก็ไม่ได้ตามไปไม่ได้เอาเข้ามาฝังรวมกับเรา และทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเราจะเห็นทุกครั้งที่เราไปยืนต่อหน้าหลุมศพ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่ว่าจะเอามาแจกหรือไม่แจกก็ตามที่อยู่ที่บ้านสิ่งเหล่านั้นไม่ตามคนตายไปแต่อะไรล่ะพี่น้องที่มันยืนยันการันตีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราสอนนักสอนหนาว่าอามัลอิบาดัตต่างหาก เป็นบุคคลที่รักท่านจริงเพราะท่านแบกมันในดุนยาไงพี่น้องเพราะท่านแบกมันในดุนยาแต่วันที่ท่านลงหลุมท่านจะรู้เลยว่าคุณค่าที่เราแบกมันแต่มันเป็นความหอมหวานในการที่เราจะนอนอยู่ในหลุมศพ ยันวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกในวันกิยามะห์นั่นคือต่างหากเพราะว่าฉะนั้นแก่นแท้ของอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกวัลบากียาตุสซอลิฮะห์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์เอานั้นก็คืออะไรปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนั่นก็คือเราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า ละหมาดกว่าจะกลับของง่ายๆนี่แหละพี่น้องแต่อย่าเผลอเรอเพราะนั่นมันเป็นหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบแบกอามานะห์สิ่งเหล่านั้นบนบ่าของเราจนกระทั่งเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะทิ้งบุคคลนี้ได้เลยเพราะการที่จะเอาสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ก็ต้องผ่านด่านสิ่งเหล่านี้พี่น้องผมเตือนตัวผมและพี่น้องให้ตระหนักว่าการมีชีวิตในโลกดุนยานั้นไม่ใช่ง่ายแล้วก็ไม่ใช่ยากแต่การที่จะยืนอยู่ในกรอบของมันเราก็จะต้องมีระบบระเบียบนั่นก็คือศาสนานั่นก็คืออัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสองอย่างเท่านั้นเองที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้เราเห็นเป็นแบบฉบับอันดีงามที่เราจะก้าวแต่ละก้าวของเรานั้นไปสู่บทบัญญัติอันดีงามนั่นก็คือโลกหน้าโลกที่เราจะไปอยู่อย่างอับดันอับดาไปเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอีกบทหนึ่งก่อนที่จะลงในที่นี้พี่น้องผมย้ำเตือนหลายครั้งให้พี่น้องตระหนักในอายะห์อัลกุรอาน ที่เป็นสมบูรณ์แบบในอายะห์หนึ่งที่บอกว่าฟะอัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิวะฮะนันนัฟซะอานิลฮาวาฟะอินนัลญันนะตะฮิยัลมะวา พี่น้องอายะห์เนี่ยไม่ได้ยากผมพูดหลายครั้งบนมินบัรเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวผมให้พี่น้องตระหนัก ว่าคุณค่าของการใช้ชีวิตในโลกดุนยาไม่ใช่หายใจเข้าหายใจออกนั่นไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะไปยืนหยัดในวันอาคีเราะห์ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินเราอะเราจะผ่านด่านนะที่อัลลอฮฺได้อย่างไร พี่น้องตระหนักหรือยังว่าความกลัวอัลลอฮฺนั้นเป็นบทบัญญัติอย่างหนึ่งที่ให้เรานั้นมีการเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดว่าการอามัลอิบาดะห์ของการตักวาการยำเกรงที่อัลลอฮฺบอกฟะอัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิอัลลอฮฺบอกว่าใครก็ตามมันบุคคลใดใครก็ตามที่เขามีความเกรงกลัวตำแหน่งของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ พี่น้องยืนยันพูดแค่นี้พี่น้องระวังตัวหรือยังวันในวันกิยามะห์ตำแหน่งของอัลลอฮ์นั้นสูงใหญ่เหลือเกินเพราะเราอ่านในฟาติฮะห์ว่ามาลิกิเยามิดดีน ท่านนั้นเป็นพระเจ้าแห่งการตัดสินเด็ดขาดในวันนั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่มนุษย์นอกเหนือจากที่เขานอกเหนือจากศาสนาอิสลามที่เขาก้มกราบแล้วก็ขอสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่พระเจ้าอย่างแน่แท้แต่พระเจ้าของเราที่ยืนหยัดนั่นคืออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรายืนหยัดเพราะฉะนั้นเราว่าใครก็ตามที่กลัวตำแหน่งอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์แค่นี้เนี่ยนะพี่น้องมันเหมือนตระหนักแบกรับอามานะห์อันมากมายเหลือเกินถึงแม้ว่าจะพูดเพียงแค่สั้นๆ เป็นคำว่าใครก็ตามที่กลัวอัลลอฮ์แสดงว่าคำว่ากลัวอัลลอฮ์นั้นพี่น้องต้องตระหนักอยู่ในจิตใจถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ลับที่แจ้งที่ไหนก็ตามที่เขามีการอีหม่านต่อหน้าประชาชนต่อหน้าลับหลังก็ตามสิ่งเหล่านั้นเขาก็ต้องกลัวอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเขาต้องระวังทุกฝีก้าวว่าสิ่งเหล่านั้นอัลลอฮ์จะจดอยู่ตลอดเวลาเพราะมันมีรายการจดขวาซ้ายพี่น้องลืมหรือยังสิ่งเหล่านั้นเป็นการตระหนักและอัลลอฮ์ได้บอกว่าวะฮนันนัฟซะอานิลฮาวาและใครก็ตามที่เขาอะไรห้ามตัวของเขาไม่ให้ไปทำความชั่วตามอารมณ์ฝ่ายต่ำเห็นไหมพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตามกลัวอัลลอฮ์ยังไม่พอแล้วเขาก็ห้ามตัวเขาไม่ให้ไปทำความชั่วตามอารมณ์ฝ่ายต่ำ เห็นไหมพี่น้องข่าวต่างๆที่เราเห็นปัจจุบันด้วยกับสิ่งที่เขาทำเพื่อเพราะเกิดจากอารมณ์ฝ่ายต่ำนี่ไงมันทำให้เกิดกิเลส ทำให้เกิดความ วุ่นวายสับสนสิ่งเหล่านั้นไม่ก่อเกิดประโยชน์ถ้าเรายึดมั่น ซุนนะห์ของอัลลอฮ์ คือแนวทางอัลกุรอานและอัลหะดีษแน่นอนเลยเกินอัลลอฮ์บอกว่าฟะอินนัลญันนะตะฮิยัลมะวาแท้จริงสวรรค์ เป็นที่ที่พำนักของเราในวันกิยามะห์เพราะอัลลอฮ์ ยืนยันแล้วก็ ศรัทธาในการอีหม่านอัลลอฮ์สัญญาไว้ว่า สวรรค์นั้นแน่แท้ให้กับบุคคลที่เขามีความกลัวอัลลอฮ์แล้วเขาก็ห้ามตัวไม่ไปทำตามฮาวานัฟซูอารมณ์ฝ่ายต่ำแน่นอนเหลือเกินสิ่งเหล่านี้เป็นการเตือนตัวผมแล้วก็พี่น้องตระหนักให้มากชีวิตดุนยาเป็นชีวิตที่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ชีวิตเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องรอให้แก่ตายแต่สิ่งเหล่านั้นเหมือนกับเตือนตัวระวังให้ดีว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องไปนอนในหลุมศพนั้นอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأنصار الغرر. أما بعد، فيا المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمؤمنين، وأهلك الكفر والمرتدين والمشركين، وكل من عاد الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من ذنوب العافية وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقيموا الصلاة.